ค่ะ
อ่ะ
จากนครนะมากิจกรรมว่านๆกันมั่งค่ะพี่ปาวิน
ครับ อืมครับผม
ที่สุราษฎร์ธานีค่ะททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีก็เชิญรวมกิจกรรมเดือนแห่งความรักชูเสน่ห์ชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บางใบไม้ปลุกกระแสท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์รักร้อยปีที่คลองร้อยซ้ายค่ะ ที่ตลาดน้ำประชารัฐชุมชนบางใบไม้หมู่ที่1ตำบลบางใบไม้อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานีนายนันทวัฒน์เจริญวันรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีก็รวมกิจกรรมประชาสัมพันธ์เส้นทางท่องเที่ยวเสน่ห์ชุมชนบางใบไม้รวมกับชุมชนท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์บางใบไม้ผ่านการจัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์ค่ะ
โดยนางสาวมัทนากระบอกนะครับว่าททท.สำนักงานสุราษฎร์ธานีได้เปิดตัวกิจกรรมรักร้อยปีเทคลองรอยซ้ายโดยได้เชิญแทนหน่วยงานชาวบ้านและก็คณะสื่อมวลชนในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีรวมถึงสงขลาด้วยนะ
ค่ะ
มารวมทดสอบเส้นทางสินค้าและก็บริการในชุมชนเพื่อปักหมุดให้คลองรอยซ้ายนี่เป็นจุดหมายปลายทางยอดนิยมสำหรับนักท่องเที่ยวในช่วงเดือนแห่งความรักพันนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเส้นทางท่องเที่ยวรักร้อยปีเตคลองรอยซ้ายนี้เขามีจุดสำคัญ5จุดนะเศร้าแกลนมีอะไรมั่งมาฟังนะเพราะว่าแต่ละจุดนี้เขามีเจอสิว่าน่ารักเลยนะ
ค่ะ อืม
อ่ะจุดแรกนะครับเพลินใจกับอุโมงค์ตอนจากซ่องฟังครอง เทโนมใบข้าวห้ากันโดยความรักความผูกพันจากใจถึงใจนะครับเป็นไม้เจอ
นี่นะในภาพนะเขาเอาใบจากใช่ไหมต้นจากมาทำเป็นหัวใจนะ
มาทำ ใช่นะครับนอกจากนั้นจุดเตซ่องครับ บรรยากาศยามเย็นเทมองเห็นพระอาทิตย์หลับขอบฟ้าเทกอลำพูเทดูเรียบง่ายด้วยสายสัมพันธ์ Sunset and สองเรา
โรแมนติกเลยนะบรรยากาศ sunset ด้วย
อ่ะจุดเตซ้ำนะครับคลองนับรอยหิ่งห้อยนับลานตระการตาตื่นใจดุจแสงไฟในคืนคริสต์มาสไม่ควรพลาดกับกิจกรรมชมหิ่งห้อยให้รักเราเรื่องร่องเทคลองรอยซ้ายนะครับ
เศร้ากันเคยไปแล้วนะบรรยากาศคืออยากไปเลย
ปันนี้เลยจะไหม
กลางคืนจะมีหิ่งห้อยจริงๆนะไม่ใช่ว่าดวงไฟนะที่สุราษฎร์เป็นหิ่งห้อยจริงๆเลย
อ่า อ่า นะครับไปจุดเซนะครับแซงไฟลากซี่สะพานข้ามแม่น้ำตาปีเงาสะท้อนโดยซี่สั้นสู่ซ้ายน้ำเทไลรินกับสะพานรักซี่ตาปีนะครับแล้วก็จุดที่5ชนบทในตัวเมืองเทเรียบง่ายแห่งคลองรอยซ้ายชมนอกตอกปูดูลิงหิ่งหอยรอยคลองหลองบางรักสุดบางใบไม้นะครับ
อืมค่ะ
อ่ะ แล้วก็ในวันนี้ครับวันพุธที่14 กุมภาพันธ์ 2567 ททท.การรวมกับอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีการจัดกิจกรรมถ่ายภาพกูรักในวันวาเลนไทน์เทชุมชนบางใบไม้อำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ
ก็คือมีกิจกรรมบรรยากาศพนี้ก็คือน่าจะจูงมือครูรักกันไปนะไปรวมกิจกรรมค่ะนางสาวมันธนาก็บอกอีกนะคะว่ากิจกรรมรักร้อยปีที่คลองร้อยซ้ายเป็นกิจกรรมที่คาดว่าจะกระตุ้นการเดินทางท่องเที่ยวเข้าพื้นที่ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีมากขึ้นและก็ต่อยอดการสร้างสรรค์อัตลักษณ์ชุมชนด้วยต้นจากนี่แหละค่ะพืชท้องถิ่นที่มีอยู่ในชุมชนมาใช้ประโยชน์ผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นเพื่อชูความเป็นอัตลักษณ์ของท้องถิ่นให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายนำไปสู่การสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าท่องเที่ยว
ครับ
รวมถึงกิจกรรมรักร้อยปีที่คลองร้อยซ้ายเนี่ยเราสามารถไปรวมได้ทุกวันเสาร์และอาทิตย์ตลอดเดือนกุมภาพันธ์เลยค่ะพี่บาวิน
อืมครับ ครับ
เริ่มวันที่ 17 กุมภาพันธ์ 2567 นี้เป็นต้นไปก็คือเขามีสโลแกนนะ
อืม
ให้รักของคุณเรื่องร่องที่คลองร้อยซ้ายค่ะ
อืมครับผมต่อยสักนิดนะถึงแม้ว่าจะไปแลกอุโมงค์ตอนจากนะแต่จากนี่ไม่ใช่จากลานะ
ค่ะ ต้นจาก
จากนี่ไปจนนิรันดร์นะจ๊ะ
อายามีแคปชั่นแล้วนะ
เติม